ครับอันมื้อนี้ก็จะมาสาธิตการปอกบักแตงโมอย่างถูกวิธีนะครับ
ไล่ไง
แล้วก็กินแบบถูกวิธีนะครับ
ไล่ไง
อันดับแรกนะครับ เด้อสังเกตดูนะครับเราต้องดูลายบักแตงโมก่อนนะครับ
ทำไมต้องดูลายอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเราจะได้ผ่า ให้มันถูกทางครับ อันแรกเราขวางก่อนนะครับ
ขวางก่อนขวาง
ขวางก่อนนะครับ
เพราะว่าลูกมันยาวนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น2ชิ้นนะครับ
โอ้
แดงไม่แดงครับ แดงดีไหม
จะได้เหรอวะ ยัง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เมื่อกี้สับขา
สับเมื่อกี้สับข่าวมาแล้วรอบนี้เราก็จะสับตะไคร้นะครับแต่แดงไม่แดงครับ ดูนะครับโอ้ตื่นเต้นมากเลยวันนี้คนชมเยอะ นะครับ แล้วก็
คนล้อมถ่ายวิดีโอก่อน
ต่อไปเราก็จะสับแตงโมนะครับ เราไม่ได้สับข่าสับตะไคร้แล้วนะครับ
มือเล่นก็เล่นไปสิเอ้าไอ้มิวสิกไหม มันจะเข้าในวิดีโอด้วยเอาเล่นไป
นะครับ แดงไม่แดงครับ เราจะมาชิมให้ดูกันก่อนนะครับสักเปียงหนึ่งนะครับ หนึ่งเปียง
ไลค์กดแชร์ครับ พูดด้วยดิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเราก็จะมากินแบบ
กดไลค์
ฟรีนๆนะครับแล้วก็
กดไลค์ ไกลด้วย
ละออกไปจากหน่อยนะครับ สับ
โอ้ย สาธิตการกินนะครับทีนี้ จากกล่องส่วนเขารู้จักฟินด้วย แซ่บปะครับแซ่บปะ
แซ่บครับ
เขารู้จักคำว่าฟินด้วย
ฟินด้วยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ กินแบบฟินๆแซ่บหวานนะครับ ไม่ได้โกหก แดงดีมากเลย
วิดีโอ
ก็ดูนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะให้ทุกท่านได้ชิมนะครับ สำหรับผมก็
ตอนนี้ขอกินไปก่อน
ขอกินไปก่อน ฟินๆจบๆนะครับ
เอาพาเท้า
กลัวเขาลืมเนาะ
มือกล้องอยากกินแล้ว
มือกล้องหิวแล้ว
หนูกล้องหิวแล้ว
ไปช่วยมือกล้องดู
สับนะครับ สับข่าสับตะไคร้
สับยังไงให้เลือดออกโชว์หน่อย
สับมือเลยนะครับ สับนิ้วนำ นะครับ เปียกมันนะครับ เปียกของมันหรือว่าติดแดงๆนี่เราสามารถไปทำแกงส้มได้นะครับ เปียกแตงโมนะครับเกือบไปติดปากเปียกทุเรียน